คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุภายในบ้านนะครับที่หลายๆคนไม่คาดคิดแล้วก็มักเกิดขึ้นได้เสมอๆนะครับก็คือเรื่องของการลื่นล้มครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันนะครับเคยต้องสูญเสียคนรักนะครับไปจากการลื่นล้มนี่แหละนะฮะเรียกว่าเอาประสบการณ์มาเตือนใจคุณผู้ชมกันขอต้อนรับนะครับท่านแรกครับก็คือคุณอาจธนพัฒน์ลีงามรัตน์แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับคุณมิ้นท์สรทันครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค
ะ
นี่นะฮะ
รับ
คุณอาจเองจริงๆหัวพึ่งแตกมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ล้มในห้องน้ำ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็จริงๆมีพี่สาว
ครับ
ก็ลื่นล้มเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ฮะคุณลุง
คุณลุงอีก
คุณลุงอันนี้
เห็นบอกคุณลุงนี่
เคส
อาการหนักเลย
อาการหนักเลยเอาเริ่มจากตัวผมก่อน
ครับ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าตัวผมนี่เหตุเกิดเมื่อประมาณต้นปี
อืม
ก็ความที่เราก็ใช้ห้องน้ำของเราเป็นปกติเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะมีปัญหา
อืมอืม ครับ
ก็ เกิดลื่นฮะตอนนี้เขาว่าล้มมีท่าน่ะล้มไม่เป็นท่าล้มไม่เป็น
อ่าอ่าอ่า
อืม
ท่าน่ะ คือเราก็ขมำไปข้างหน้า มือคว้าอะไรไม่ทัน
อืม
หัวโขกกับประตู
โอ้โ
โอ้
ครับ
ห
โห
หัวโขกประตูไปอย่างนี้เลยนะฮะ
ฮะ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยตามรูปตามแผลเนี่ยใช่ไหมฮะ
เลือดโกรกเลยฮะเนี่ยฮะ
นี่นะฮะโอ้
อืม
นี่ครับ
ยังโชคดี
แผลอยู่เลยนี่ฮะชัดๆเลย
อ
โอ้
นะครับ
ืม
ทำไมไปโดนมุมประตูอะฮะทำไมมันถึงเข้าอะไรอย่างนั้นเลยฮะ
ไม่ฮะแผ่นประตูนี่เลยฮะ
แผ่น
โอ้โหแสดงว่า
สันประตูเนี่ยฮะ
แผ่นประตู
ไม่ใช่
แผ่น
ปกติ
แผ่นเลย
ประตูเลยเหรอ
เลยแสดงว่าล้มแรง
แผ่นเลย ล้มแรง
อ๋อ
คืออย่างที่พี่เขาบอก
อืม
ครับ
ล้มไม่เป็นท่า
ครับ
บางทีไม่เป็นท่ามันคุมไม่ได้อะ
มันขมำมันขมำไปอ่ะ
คุมไม่ได้
ค่ะ
เลือดไหมฮะ
บางคนน่ะล้มอาจจะก้นกระแทก
เออ
ค่ะ
บางคนมือกระแทกบางคน
อืม อืม
อ่า
เข่ากระแทกแต่ผมหัวไปเลย
ผมว่าพี่ยังโชคดีนะ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยล้มแล้วมือลงอ่ะ
ครับ
มือหักนี่ก็มีเยอะ
มือหัก
มีโอกาสแขนหักได้
นะเยอะนะใช่แล้วพี่เป็นไงต่อฮะ
อืม ใช่
โอ้โหเลือดโกรก
โอ้
ต้องไปหา
โอ้
โกรกเลยครับผม
หมอเลย
เย็บไหม
เออ
แต่หมอบอกไม่ต้องเย็บ
คะ
อ๋อ
เพราะว่าตรงบริเวณนี้มันบาง
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็
อืม
แห้ง
นี่ไง
ครับ
อันนี้โชคดีเพราะว่าถ้าบางท่านเนี่ยล้มแล้วไปโดนจุดสำคัญ
ครับ
ของร่างกายนี่ถึงขั้นเสียชีวิตหรือพิการได้เลยนะ
อืม
อืม
ก็นับว่าโชคดีที่หัวไม่ฟาดอ่างน้ำ
นอกจาก
เออใช
หรือโถ่ชักโครกอะไรเงี้ย
และอย่างเคสของคุณลุงล่ะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ของคุณลุงเนี่ยมือเกิดเหตุเมื่อประมาณปี 2530 กว่า
ครับ
คุณลุงเพิ่งเลี้ยงเรามา
อืม
อืม
ก็ บ้านคุณลุงเนี่ยเป็นไม้สร้างด้วยไม้แล้วก็ทาแลกเกอร์
อืมครับ
มีระเบียงมีบันไดบ้านลองนึกภาพนะฮะเป็นทาแลก
อืม
อืม
เกอร์
อืมค่ะ
สีน้ำตาลแก่นะฮะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าฝนตก พอฝนหายแล้วคุณลุงก็จะลงจากบ้าน
อืม
ค่ะ
ก็คงใส่รองเท้าแตะ
อ่า
อ๋อ
พอลงไปลงบันไดไปได้ครึ่งเนี่ยแกลื่น
อ่า อ๋อ
อืม
แล้วก็ท้ายทอยก็กระแทกเอาไอ้
กับบันได
กำบันได
โอ้โห
โห
สลบไป
โอ้โห
นำส่งโรงพยาบาลการปรากฏว่า ทำให้มากลายเป็นอัมพาต
อ
อืม
โอ้
ืม
กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ไม่กี่เดือน
ค่ะ
อืม
ก็เสียชีวิต
อื
อ
เบื้องหน้า
ม
ืม
ทราบว่าลุงเนี่ยผมรักเหมือนพ่อผมเลยเพราะว่าแกดูแลผมดี
ค่ะ
อืม
นะครับแก พาผมไปโรงเรียนเคยป้อนข้าวป้อนน้ำกันมา
ค่ะ
ครับ
เป็นลุงที่ดีมาก
อืม
แล้วอีกเคสหนึ่งของพี่สาวผมเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว ก็ลื่นในห้องน้ำอีกเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นเจลสบู่หยดลงพื้นเวลาล้างมือหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมอืมอืม
ค่ะ
อืม
บอกว่าแก น้ำหนักค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เราลื่นแหละตอนนี้กลายว่าที่ลื่นล้มไม่เป็นท่าอย่างที่บอก
อ่า
อืม
อืม
หัวเข่ากระแทก หัวเข่ากระแทกลูกสะบ้าแตก
โอ้โ
โอ้โ
เนี่ยนะพี่
ห
ฮ
สาวนะครับรูปพี่สาวอืม
ครับ แกก็ร้องลั่นเลย
อืม
เราก็เข้าไปดูเข้าไม่ได้อีกประตูห้องน้ำแกล็อก
ค่ะ
เออ
ก็ต้องพังประตูเข้าไป
อา
อืม
ช่วยกันถีบช่วยกันกระแทกจนประตูเปิด
ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็นำแกส่งโรงพยาบาลเนี่ยหัวเข่าแตกหลังจากที่เย็บแล้วครับผมต้องผ่าตัดเปลี่ยนลูกสะบ้า
อืม ต้องผ่าตัดเลย โอ้โห
นี่แหละ
ทั้งสามเหตุการณ์ที่พี่อาเล่าเนี่ยลื่นทั้งนั้นเลย
ลื่นทั้งนั้นเลย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีที่ทำให้เราป้องกันตัวเองจากการลื่นพวกเนี้ย
นะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ไหมเห็นว่าตอนเนี้ยมาศึกษาแล้วก็มาใช้ตัวนี้ละ
อืม
เสียดายมากที่เพิ่งจะรู้จัก
Mr. Safe อืม
ถ้าผมรู้จักมาตั้งนานแล้วนะผมซื้อให้ลุงใช้
อ๋อ ครับ
ซื้อแนะนำให้พี่สาวผมใช้เพราะบ้านเนี่ยเป็นพื้นที่ปูอย่างนี้เลยฮะ
กระเบื้อง
กระเบื้องแบบนี้
กระเบื้องอย่างนี้เลย
อ๋
เลย
อืมกระเบื้อง
กระเบื้องลื่นๆอย่างนี้เลย
อ
อ๋อ
บ้านพี่สาวผมบอกว่าต้องซ่อมประตูแล้วยังไม่พอนะฮะต้องรื้
ค่ะ
อพื้นใหม่หมดเพราะตอนนั้นยังไม่รู้จักสินค้าตัวนี้
อืม อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วหมดเป็นหมื่น
ค่าใช้จ่ายอีกอืม
ใช่ครับ
อืม
วุ่นวายอีกวุ่นวายอ่ะอย่าง
รื้อใหม่ วุ่นวาย
วุ่นวาย
นี้ถามท่านนี้ดีกว่าท่านนี้ก็ใช้เหมือนกัน
น้องมิ้น
ใช่ค่ะ
คุณมิ้นก็ใช้เหมือนกัน
ใช่คืออันนี้ต้องบอกว่า
ไหนพูดถึงอธิบายหน่อยฮะ
เห็นด้วยมากๆกับพี่อาทุกเหตุผลเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าอย่างมิ้นเองอยู่กรุงเทพพ่อแม่อยู่เชียงราย
อืม
แม่60พ่อ70 คือท่านเคยลื่นแล้วก้นกระแทก
อืม
แต่ไม่เคยเล่าให้เราฟัง
ค่ะ
อืม
เพราะเขากลัวลูกหลานเป็นห่วง
อืม
พอเราถามไปถามมาปุ๊บพ่อแม่เคยลื่นเคยอะไรไหมสุดท้ายเขามาบอก เราเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราอยู่ไกลขนาดเนี้ยเราจะดูแลอะไรเขาได้ไหม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า Mr. Safe เนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์
อืม
สำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่อย่างใกล้ชิดอย่างเรา
อืม
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า Mr. Safe นี่แหละสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นสเปรย์กันลื่นนะคะ
อืม
อืม
ที่สามารถช่วยดูแลคนที่เรารักได้นะคะ
ครับ
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มอีกต่อไป
อืม
อืม
และที่สำคัญคือมินว่าทุกบ้านต้องมี แม้กระทั่งบ้านใครที่มีเด็กเล็ก
อืม
หรือว่าสัตว์เลี้ยง
อืม
ครับ
นะคะ พื้นผิวที่มันลื่นๆ อันตรายกับทุกคนกับสิ่งมีชีวิตอยู่แล้ว
อืม
ผมอยากเห็นภาพอะว่ามัน
นะคะ ค่ะ
อืม
ตังใหญ่ยังไง
ป้องกันการลื่นได้ไงเพราะว่ากระเบื้อง
ได้
ครับ
บางทีเนี่ยมันเจอพวกคราบไคลคราบสบู่เนี่ยลื่นมากนะฮะ
ใช่ ลื่น
บางทีใน
ลื่นจริง
มากเลยใช่ไหม
ห้องครัวด้วยนะ
นี่เลยค่ะ
ใช่
ห้องครัวก็
Mr. Safe เนี่ยนะ
เออ
เหมือนกัน
ค่ะ
คะเราจะสมมุติว่า 1 กล่องที่คุณได้ไปเนี่ยจะมีอยู่ 2 ขวดแบบนี้นะคะวิธีการใช้คือ
อืม
3 ขั้นตอนเลยแกะกล่องออกมาปุ๊บนะคะนำขวดนี้กรอกลงไปนะคะ ในขวดนี้นะคะ
ครับ จนหมดเลยป่ะ
อืม
จนหมดเลยค่ะ
อ๋อจนหมด
โอเค
กรอกให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ปิดฝาเขย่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 า
ให้เข้า
อ่า
แล้วฉีดลงไปบนพื้นผิวที่คุณอยากจะฉีด ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
พื้นไม้ปาเก้ หินอ่อนได้ทุกพื้นผิว
ได้หมดมันไม่ทำลายพื้นผิวเดิม
อืม
ไม่
นะ
ผิวแกรนิตได้หมดครับ
ทำลายพื้นผิวเดิมแน่นอนนะคะ
อ๋อ
ไม่
แล้วก็
อืม
ทำลายยาแนว
ไม่ทำลายยาแนวด้วยห้องน้ำก็สามารถฉีดได้นะคะ
อืม
ครับ
และวิธีการคืออย่างนี้คุณผู้ชม สมมุติเราฉีดไว้แล้ว เราจะต้องทิ้งไว้
อืมอืม
8 ชั่วโมง เพื่อให้เขาแห้งสนิทจริง ๆทีนี้เราก็เลยทำเป็น
ครับ
อ่ะเชิญเชิญ
ว่า
อ่ะ
ตัวสาธิตมาให้คุณผู้ชมได้ดูฝั่ง
อืม
อ๋อ
นี้นะคะ จะเป็นฝั่งที่เป็นกระเบื้องปกติ
อืม
บัง
ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งที่เรานะคะฉีด Mr.
ฉีดลงไป
Safe ทิ้งไว้แล้วนะคะ8
อืม
ค่ะ
ชั่วโมง ทีนี้เนี่ยเราทดสอบโดยการเอาน้ำสบู่เนี่ยนะคะ ฉีดลงไป
เดี๋ยวขอดู
นี่นะคะ เดี๋ยวมินฉีด
ใกล้
ดิฉันช่วยฉีดไหมคะโอเค
ได้ค่ะพี่โอนี่เห็นไหมคะ
อืม
อันนี้คือเราจะใช้น้ำสบู่ฉีดเข้าไปก่อน
ๆนี่น้ำสบู่นะไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดานะฮะ
อ่า
น้ำสบู่ค่ะนี่ค่ะ
นี่คือกระเบื้องประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันเลยนะฮะ
นะคะ ใช่ ยังไม่พอนะคะ ขอเป็นนะคะเป็นแบบว่าครีมอาบน้ำ
จะพูดนะ
เหมือนแบบ
อื
เวลาเราอาบน้ำจริงๆเลยอ่ะโอ้แต่
ม
ใช่
นี้แบบ
ใส่อย่างนี้เลย
สมมุติครีมอาบน้ำมันหยดลงพื้นอ่ะใช่ไหมเวลาเรา
โอ้โห
ใช่
อาบน้ำ
ใช่ค่ะใส่ลงไปให้เห็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมดูนะ
อืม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 
ฝั่งนี้คือฝั่งที่ฉีดนะคะด้วย Mr. Clean นะ
อ่า
ค่ะ
นะ Mr. Safe นะคะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นพื้นผิวธรรมดาทีนี้เท้านะคะอันนี้เป็นเท้าที่เราทำการทดสอบมา
อืม
ขออนุญาต
แล้วว่า
วาง
น้ำหนักเนี่ย
อ่า
เท่า
เท่า
แล้วเดี๋ยวขออนุญาตวาง
กัน
ตั้งไว้เลยก็ได้ค่ะพี่ตั้งไว้เลยเดี๋ยวหนูจะทดสอบให้ดูนะคะเท้าเนี่ยเป็นเท้าที่มีน้ำหนักจริงเท่ากับเท้าจริงของคนดูนะคะพื้นผิวธรรมดา
อืมอืม
อืม
กับพื้นผิวที่เราฉีด Mr. Safe ไว้แล้วว่ามันจะลื่นหรือไม่ลื่นคุณผู้ชมดูนะคะ
อ๋อ
อันนี้จะช้ากว่า
อ๋
ช้ากว่าอืม
อืม
อ
อืมอืมอืม
เห็นไหมคะมันจะช้ากว่าเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นแล้วต้องบอกว่านี่คือการทดสอบที่เห็นได้อย่างได้ชัดเลย Mr. Safe นะคะเรามีผลงานวิจัยด้วยนะ
โอ้
ครับ
ขออนุญาต
ว่ายังสามารถที่จะยับยั้งแบคทีเรียนะคะ
อืม
ยับยั้งเชื้อราดำตะไคร่น้ำแล้วก็สามารถป้องกันยาแนวได้ไม่ให้ยาแนวนั้นมันหลุดล่อนและ
อืม อืม
อ๋อ
ไม่ทำลายทุกพื้นผิวเพราะฉะนั้นใช้ได้แม้กระทั่งพื้นในบ้านพื้นห้องน้ำหรือว่าพื้นตรงโรงรถของเราได้
ครับ อืม ทุกพื้นผิวอ่ะใช่
ทุกพื้นผิว
ครับ
ไหมฮะอืม
ใช้ได้ และที่สำคัญเลยนะคะว่าตัวนี้จำเป็นที่จะต้องมีทุกบ้าน
นะ อืม
วันนี้สิทธิพิเศษอย่างนี้คุณผู้ชม1ขวดเนี่ยใช้ได้ประมาณ12ตารางเมตรนะคะราคาปกติ
อืม
Mr. Safe อยู่ที่ 1,990 บาทนะคะ
ครับ
วันนี้คุ้มกว่าถ้าคุณไปทุบพื้นที่พี่อาจบอก
อืม
ทุบทีเป็นหมื่นเป็น
เป็นมือนะ
อืม
อืมใช่
หมื่นแล้วก็ต้องปูใหม่อีกไม่รู้จะกี่หมื่น
อืม ครับ
แต่วันนี้คุณไม่ต้องทุบคุณใช้พื้นเดิมแต่คุณจ่ายแค่ 1,990 บาทภายใน5นาทีนี้ถ้าคุณกดมาทันนะคะ
ครับ
มิ้นแถมเพิ่มให้คุณอย่างนี้ไปเลยค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งเลย
เป็น 1แถม1ไปเลยค่ะ
อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับคุณผู้
ใช่
อืม
ชม
ให้1แถม1ในราคา 1,990 บาทนะคะ100ท่านแรกเท่านั้นนะคะเพราะสินค้าขายดีมากๆจริงๆ
อืม
024028888 024028888 นะคะหรือจะ
อืม
add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ @mrsafe นะคะใส่ตัว at ก่อนและทุกสายที่โทรทัน 100สายแรก
เห็นบอกว่ามี นี่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช
แถมฟร่ี
นี่100สายแรกนี่แถมตัวนี้ให้ไปด้วยนะคะเป็นแปรงนะคะ Easy Cleaner ให้ไปอีก1ชิ้นนี่นะคะตัว
อ๋อ
อืม
นี้เนี่ย259 บาทเท่ากับว่าคุณได้3ชิ้นนี้ในราคา 1,990 บาทนะคะ สามารถกดและรับสิทธิ์ให้ทัน 100 สายแรกได้เลยนะคะ ที่ 024028888 024028888 หรือ add ไลน์มาก็ได้นะคะที่ @mrsafe นะคะ แล้วก็เวลาคุณโทรเข้าไปปุ๊บ
ครับ
อืม
ระบบจะถามเลยว่า Mr. Safe สวัสดีค่ะ ให้คุณแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลย
อืม
ถือว่าคุณได้รับสิทธิ์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุ้มจริงๆครับ
อืม
แล้วจัดส่งฟรีให้ด้วยเก็บเงินปลายทาง
ครับ
อ๋อ
ก็ได้นะคะ
ครับ
ที่สำคัญเลยมิ้นบอกเลยนะว่าทุกบ้านอ่ะจะต้องมี เพราะว่าอะไร
เออ
เพราะว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง 12 ตารางเมตร
กำลังจะถามเลยว่าต้องฉีดบ่อยไหมหรือยังไง
อืมอืม
นี่
ประมาณไหน
ครั้งเดียวเลยฮะ
คืออันนี้เป็นคู่มือนะคะ
ครับ
คือเข้าใจง่ายทุกอย่างเลยนะคะ
อ่า
คือจะบอกว่าฉีดครั้งเดียว
อ่า
แล้วคุณสามารถกวาด สามารถเช็ด
ล้างเช็ด
สามารถล้างสามารถถูได้
อ่า
20,000 ครั้ง
โอ
โอ้โห
้ คือเวลาเราฉีดแล้วเราจะล้างห้องน้ำใช้แฟบผงซักฟอกลงขัด
ดีเลยเพราะผมอาบ
ครับตามปกติ
ได้ตามปกติ
ดีดี
ปกติ
ปกติ
มากเพราะผมอาบน้ำอาทิตย์ละครั้ง
ครับ
อื
เดียว
โอ้ย
ม
พี่เอกต้องอาบวันละสองครั้ง
ฮะ อ๋อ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 วันละสองครั้ง
วันละสองครั้งใช่นะคะ
20,000 ครั้งเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องฉีดบ่อย
ครับ
ใช่คือ
ไม่เปลือง
เออ
ฉีดครั้งเดียวเนี่ยคุณสามารถถูซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ถึง 20,000 ครั้งกว่าน้ำยาตัวนี้มันจะหมดไป
อืม
ก็คือ
อืม
ครับ
เป็นปีอะ
อืม
เป็น
เนาะ
อืมอืม
ปีค่ะนะคะ
เป็นปี
เพราะฉะนั้นวันนี้รับสิทธิพิเศษตรงนี้คุณผู้ชมเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อืม
เพื่อทุกคนที่คุณเพื่อทุกคนนะคะ
อืม
อืม
สำหรับคนที่คุณรักและเพื่อตัวของคุณเองเราไม่รู้หรอกอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นตอนไหนนะคะ
นะครับ ครับ
วันนี้เราให้คุณผู้ชมค่ะ Mr. Safe 1กล่องแถม 1 กล่องนะคะ ราคาเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นแล้วก็แถมนะคะ แปรง Easy ไปอีก 1 อันนะคะ ตรงนี้ทั้งหมด
อืม
3 ชิ้น 1,990 บาทกดและโทรได้เลย 024028888
ครับ
อืม
024028888 หรือ add ไลน์มาได้ที่ @mrsafe ได้เลยค่ะ
ครับวันนี้
ครับ
คุ้มค่ามากครับครับผม
ขอบคุณนะครับ พี่อาจครับขอบคุณน้องมิ้นด้วยนะ
ขอบคุณครับคุณอาจคุณมิ้นขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับแบ่งปันเรื่องราวดีๆกัน
ขอบคุณค่ะ